สวัสดีครับผมนะพบกันอีกแล้ว <laughs> เช่นเคย วันนี้มารีวิวหินของค่าย SL carboraldum นะครับ นี่ครับ หิน 2000 Grit ใช้ชื่อรุ่นซีรีส์ว่า Fight Tiger โอ้โห ภาษาญี่ปุ่นด้วยเป็นไง สุดยอดนะครับ เป็นการออกแบบและดีไซน์และพัฒนานะครับ ฝีมือคนไทยนะครับ ฝีมือคนไทยนะ ของค่ายเนี่ยของคนไทยอยู่แล้ว ผู้ผลิต5เสือครับเนี่ย อันนี้ครับ ดูหน้าหินเขาดูหน้าหินก่อน มีเม็ดด้วยนะ มีลูกเล่นด้วยนะ อันนี้เขาทำสีมานะ ไม่ใช่เม็ดอะไรนะ เนี่ยครับ เนี่ยเป็นเม็ดเล็กๆนะสีส้มเนี่ยครับ อันนี้เขาทำสีมานะครับ เขาทำสีมานะ เพื่อให้แตกต่างจากแบรนด์อื่นนะครับ นะ ให้มันดูน่าใช้ขึ้น ให้มันดู นะแตกต่างชัดเจนนะครับ ไม่เหมือนค่ายอื่น แล้วมาดูกันครับ feeling ในการลับคมดีกว่านะครับ วันนี้มี2ตัวครับที่จะมา test นะ อันนี้เป็นมีดที่ตีมานะครับ เพื่อนผมส่งมาให้เพื่อมา test โดยเฉพาะ อันนี้เป็นมีดของญี่ปุ่น เดี๋ยวมาดูกันครับนะ ดูก่อนเลยว่าหินแข็งไหม โอ้ฟังเสียงกังวานแป้งแป้งแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมา test เล่มนี้ก่อนครับ เรามาดูกันว่า มีดตีเนี่ย นะฮะมันจะแข็งแค่ไหน อันนี้เป็นมีดตลับลูกปืนนะเดี๋ยวมาดูกันครับ ว่ามันแข็งแค่ไหน มันกินได้ไหมโอ้โห นะนี่ ไม่ต้องเสิร์ฟ กินโปงปังโปงปังเลยครับผมนะกินเหล็กแข็งได้ถือว่าสุดแล้วนะสำหรับหินไทยนะครับ แต่เรื่องราคานี่ยังไม่เคาะราคานะครับ ต้องมาดูก่อนครับว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะ ผมได้มารีวิว ผมก็ยังไม่ทราบเรื่องราคานะ ผมลองทางผู้ใหญ่ทางบริษัทเขาเคาะราคามาก่อนนะครับ ดูครับผม การกินเหล็กไม่ต้องเสิร์ฟเลย โอ้ยเด็ดเด็ดเด็ดจริงๆเขาบอก อันนี้ตลับลูกปืนนะกินเป็นขนมเลย2000 Grit นะครับโอ้โหกินเป็นขนมเลยดำปีเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ของฝั่งญี่ปุ่นดูมั่ง เป็นยังไงนะครับ บอกเลย feel ลับไม่มีคำว่าลื่น เขาจัดเต็มมากบอกเลยครับ เอาส่วนของผิวอ่อนก่อนแล้วกันนะครับผิวอ่อนไม่ต้องพูดถึงครับ กินเป็นขนมอยู่แล้วนะครับ กินเป็นขนมอยู่แล้ว นี่ ส่วนของผิวอ่อนของมีดนะครับดำปีนะครับ นะฮะถามว่าแยกชั้นได้ไหมไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้ นะครับ เขาจะเน้นเรื่องการทำคมมากกว่านะของค่ายนี้นะนี่ครับ ผิวอ่อน ดำปีนี่เลยเรามาดูกันเหล็กแข็งเหล็กอ่อนรวมไปแล้วมาดูส่วนที่แข็งมั่งนะครับเนี่ยเขาแยกชั้นไม่ได้นะเห็นไหมฮะ จะเงาอย่างเดียวเลยนะจะเงาอย่างเดียวเลย เรามาดูกัน ส่วนของแข็งๆเหมือนกันครับ ขนาดเหล็กเปล่าปืนยังไม่เหลือแล้วนี่จะเหลือแล้วครับ กินดำปี้นะครับ นะ กินแบบดุดันไม่เกรงใจใครไม่เกรงใจชาวบ้านไม่เกรงใจแบรนด์อื่นเลยนะฮะเนี่ย นี่ ดำปี้เลยนะครับเขาสามารถผันหน้าได้นะครับนะฮะอาจจะทิ้งคราบตะกอนของเหล็กไว้บ้างเล็กน้อยนะครับ เราสามารถปรับหน้าได้นะครับ นะผมก็เดี๋ยวปรับให้ดูนะ ผมก็ลูบๆให้ดูก่อนกันคร่าวๆนะ นะออกเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่ออกนะออกนะครับ
ผมเคยไปพูดในเวทีสวแล้วก็มีนโยบายการแก้ไขอะไรนะครับเพราะว่า
นี่ครับ
สุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นกลไก
คร่าวๆออกนะครับไม่ใช่ไม่ออกออกนะนี่ครับ เท่าที่ลอง ถือว่า ดีเลยครับใช้งานได้ดีพอสมควรเลยนะของค่ายนี้นะครับนะเพื่อนๆก็ ว่าตัวไหนเมื่อไหร่ก็ไปหาลองใช้กันดูนะครับผมว่า ไม่แพ้ของญี่ปุ่นเลยนะถือว่าโอเคเลยนะครับขนาดเหล็กแข็งๆแต่ละปืนเนี่ยครับไหนเม็ดที่เพื่อนผมก็ทำมาให้นะเป็นช่างลับมีดเป็นช่างตีมีดนะครับ ทำมาให้เพื่อมาทดสอบ หินโดยเฉพาะเลยนะครับพอดีผมว่าเป็นคนชอบหาหินธรรมชาติอยู่แล้วนะฮะ ผมไม่ชอบใช้เหล็กแข็งเนี่ยเป็นตัวเทสนะครับนะอันนี้เขาส่งมาให้เพื่อมาทดสอบไอ้เจ้าหิน ของทางค่ายนี้โดยเฉพาะเลยนะครับนี่ครับ เนี่ยไฟไทเกอร์ซีรีส์นี้นะ ซีรีส์ไฟไทเกอร์นะผมไม่แน่ใจว่าวางจำหน่ายจริงๆเขาจะใช้ ชื่อรุ่นนี้หรือเปล่านะแต่คร่าวๆแน่นอนครับณวันนี้ไฟไทเกอร์ฝากไว้ด้วยครับถึงค่ายนี้ครับ SL carboraldum นะครับฝากกดติดตามด้วยครับผมขอบคุณมากครับผมจับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ